สวัสดีครับผมเกมเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึง creator นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ได้เป็น creator เนี่ยมา หนึ่ง ปีเต็มๆแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานที่ให้โอกาสผมเป็น creator ของ FreeFire นั่นเองนะฮะอ้อผมขอขออภัยนะผมผมผมพูดผิดนะ มันต้อง FreeFire นั่นเองนะครับผมก็ออกเสียงประมาณนี้นะฮะคือทุกคนออกเสียงผิดกันหมดเลยนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วมันต้องออกว่า FreeFire นะครับผมเออนะฮะ FreeFire แล้วก็เออนะฮะ <laughs> ผมขอพูดถึงตัวของผมก่อนนะผมที่ผมมาถึงได้ทุกวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน FreeFire ทุกคนเลยนะครับผมก็คือว่าผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Content Creator นะผมก็คือผมเป็น FreeFire Creator นั่นเองนะผมก็ผมก็เป็นประมาณผมเป็นได้ประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะผมที่มอบโอกาสนี้ให้ผมนะ แล้วก็ใครนะผมที่อยากเห็นข่าวสารอัปเดตของคนที่เป็น Creator ของ FreeFire นะผมก็สามารถไปกดไลค์แฟนเพจ FreeFire Creator ได้เลยนะผมก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะผมตรงคำว่า We are FreeFire นะฮะจริงๆ FreeFire เนี่ยมันต้องออกเสียงว่า FreeFire นั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนั้นนะฮะความรู้สึกที่ผมมีต่อเกมนะครับก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอะไรที่มันเล่นแบบง่ายๆนะครับผมไม่ยากเกินไปนะครับผมและผมก็ชอบเล่นเกม เอฟ พี เอส ด้วยนะครับสมัยก่อนผมไม่ค่อยชอบเกม FreeFire สักเท่าไหร่นะผมจนกระทั่งมีเพื่อนมาชวนเล่นนะครับผมผมก็เลยติดตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะครับผม <laughs> จริงๆ ตอนที่ผมเล่นแรกๆนะผมผมอคติกับเกมนี้มากๆเลยนะผมแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็มีเพื่อนฝูงนะผมกับเกมนี้มาหลายคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งเปรียบเทียบกับเกมอื่นๆนะผมก็เพื่อนเนี่ยไม่ค่อยมีกันเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะผม และก็สังคมเกมของ FreeFire นะผมก็มันก็เจอแบบดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ มันก็เป็นสีสันของเกมนั่นเองนะผมเจอคนไม่ดีบ้าง เจอคนดีบ้างนะผมแต่ส่วนใหญ่ของผมก็เจอแค่คนดีนะผมส่วนใหญ่แล้วผมจะมักจะเล่นกดโซโล่นะผมแล้วก็กดเอ่อ solo squad นั่นเองนะผมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเดียวใน squad นะครับสมัยก่อนผมก็เล่นประมาณนี้นะครับผมจนกระทั่งวันหนึ่งนะผมมีเพื่อนๆนะมาเล่นด้วยนะผมก็คือคนใน clan นี่เองนะเขาก็ได้ชวนผมเล่นนะผมจนถึง rank แดงนั่นเองนะผมผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นเกมในโทรศัพท์มาก่อนเลยนะผมจนกระทั่งเกม FreeFire นี้ได้ถือกำเนิดมานะผมผมได้เล่นประมาณ ผมได้เล่นครั้งแรกก็ประมาณซีซั่นตัวที่มันมีดาวนี่แหละนะผมผมก็เติมเลยนะถ้าผมจะไม่ผิดสายเติมอะครับ สมัยก่อน แรงบันดาลใจที่ผมอยากเป็น creator เหรอครับ ก็คือผมอยากพัฒนาตัวเองครับผมผมอยากพัฒนาเหมือนพี่ๆช่องใหญ่ๆนะผมที่ผมเห็นมานะผมเขาเติบโตกันอย่างรวดเร็วนะผมผมก็เลยลองหาโอกาสนะผมที่จะเป็น creator นะครับผมส่งใบสมัครมา ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะผ่านนะครับผมพอผ่านเสร็จปั๊บผมก็รู้ได้ทันทีเลยนะว่าผมต้องพัฒนาตัวเองนะผมให้เข้ากับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ปลื้มปิติมากเลยนะผมที่ผมได้เป็น creator ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ได้รู้จักพี่ๆช่องใหญ่ๆนะครับผมที่เป็น creator ด้วยกันนะผมก็จะมี อันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะมีพี่ฟิชโชนะผม อันนี้ก็สนิทมากเลยนะยังคุยกันยังคุยติดต่อกันอยู่นะผมแต่ละคนก็มีงานกันนะฮะ ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วนะครับผมช่วงนี้นะครับผมงานก็หนักมากๆเลยนะผมแล้วก็เป๊กคุงนะผมแล้วก็ Noise Gamer นะผมแล้วก็ช้าแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะผมพี่จัสมิน อ่าไม่ใช่ดิพี่แพรนะผมที่ stream อยู่นะผมแล้วก็พี่อื่นๆอีกต่อไปนะผมก็มีหลายคนเลยทีเดียวนะผมที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมในวันนี้นะครับผมที่ผมจะพัฒนาต่อไปนั่นเองนะตอนที่ผมเข้ามาใน creator นะผมก็ ตอนนั้นก็อยู่ประมาณ สามพัน sub นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ จนตอนนี้นะครับผมก็พัฒนามาเรื่อยๆนะผมจนถึง หนึ่งหมื่น subscribe นั่นเองนะ ผลงานที่ผมภูมิใจมากที่สุดเหรอครับ ผลงานที่ผมภูมิใจมากที่สุดตอนเป็น creator นะครับ ก็คือคลิปแรกเลยนะผมที่ผมทำงานกับ creator ก็คือคลิปที่ผมรีวิวชุดว่ายน้ำมาครับ นั่นคือคลิปความทรงจำเลยนะครับ <laughs> มันผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะคลิปนั้นนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในคลิปกันดีกว่านะผมว่าจะมีอะไรการอัปเดตนะผมพูดมากเกินไปแล้ว
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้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 
ในฐานะที่เองติดตามพี่พี่จะให้เองเล่นกับพี่หนึ่งตา เล่นว่า
ได้หมดเลย
อ่าฟรีสไตล์นี่แหละมา
ไม่ต้องรักคนนี้ฉันก็อยากรู้ อยู่มาตั้งนาน ไม่เคยมี
โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะผมตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนั่นเองนะผมเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีการอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่ๆนะตอนนี้นะครับผมมันก็ได้อัปเดตเสร็จแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะมีอะไรมาใหม่นะ อันนี้ก็คือหน้าล็อบบี้ใช่ไหมหน้าหน้าเขาเกมจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์นะผมสันนิษฐานได้เลยว่าชุดใหม่มาแน่นอนนะครับผมเหลือแค่ตัวผู้หญิงนะพอเราเข้ามาแล้วนะผมก็จะเจอหน้าแบบนี้เลยนะผมก็สวยกว่าเดิมนิดนึงนะผมแล้วก็ pre-order นะผมสิทธิ์ขั้นสูงนะผมก็เป็นอย่างที่ผมรีวิวไว้เอ๊ะ ซีซั่นนี้ผมไม่ได้รีวิวนี่หว่าใครที่ pre-order นะผมก็จะได้หน้ากากยักษ์ไปนะผมวันนี้ผมขออนุญาตไม่กดนะเพราะว่าผมจะซื้อ อี โว ต่อไปนะผมก็ตัวละครใหม่นั่นเองนะผมลูกูเอต้านั่นเองนะผมก็ทักษะมันนะครับ มันยัง bug อยู่เลยอะทุกคนดูดิ มันยัง bug อยู่เลยอะนี่อันนี้กิจกรรมอะไรเนี่ยอุ้ย bug เยอะมากเลยอะทุกคน กดรีสิ bug เยอะมากเลยครับ bug แบบเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็ดูตรงนี้ก่อนนะผมอันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบใหม่เลยนะดูข้างหลังนะผมก็สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะผมนี่ อยากเห็นข้างหลังมันเป็นยังไงอยากเห็นมากเลยนะ แล้วมาดูกิจกรรมกันดีกว่านะว่ามีอะไรอันนี้ก็เป็นโปรลีนะกิจกรรม มันถึงสุกกลับมาอีกแล้วนะครับผมก็สายฟรีนะผมห้ามพลาดนะมีโอกาสได้ถาวรนะผม แล้วก็ มีอะไรอีกนะ โอ้ยหน้าต่างแบบใหม่นี่หว่าทุกคน ยังไม่มีอะไรที่มันแบบ <laughs> มันยังบั๊กอยู่เลยอะทุกคน ขออนุญาตเปิดเน็ตแป๊บนึงนะ โอเคผมขอกดเปิดเน็ตแล้ว แล้วมาดู Lucky Royale กันดีกว่านะผมว่าจะมีอะไรใหม่ อันนี้ก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะผมก็ skill เรามาดู skill กันดีกว่า ตัวละคร มันน่าจะเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวข้างล่างล่างนี่ไง แล้วเราดูความสามารถดีกว่า
Need me to kick something?
นี่นะผมความสามารถเมื่อสังหารจะได้รับ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น แปด สูงสุดที่ สามสิบห้า อีหยังวะ อีหยังวะ เดี๋ยวเราดูความสามารถมันตรงๆดีกว่ามา เมื่อสังหารจะได้รับ เอช พี สูงสุด อีหยังวะ ใครเข้าใจบอกผมด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูร้านค้า เอ้ยไม่ใช่ เรามาดู Lucky Royale นะครับผม ไอ้ข้างบนสุดน่าจะเป็น กิจกรรมคืนเต้นรำอันเดิมใช่ไหม เราลงมาก็เป็น เอ่อ ไอ้นี่ อีกสี่ชั่วโมงนะผม อีก เดี๋ยวอีกคลิป เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้ผมก็จะลง อ่า ตู้สุ่มนี้ใหม่นะครับผมก็อย่าลืมมาดูกันนะครับผมตอนเช้านะ อันนี้ก็อีกสี่วัน อีกสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะผมใกล้จะหมดอีกแล้วนะฮะ ปืนนี่ก็เหมือนกันนะผม โอ้โห วันนี้ รัวๆเลยนะครับผมวันนี้นะ ของรัวๆเยอะเลยนะผม เดี๋ยวต้องมาดูโหมดมา โหมดยังบั๊กอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะฮะ ยังบั๊กอยู่เลยนะครับ ก็จะมีโหมดทั่วไป โหมดจานดับ โหมดจานดับนี่ก็ วันที่สามสิบมันก็จะรีซีซั่นนะครับผม แล้วก็ใครที่อยู่ ใครที่ขึ้น rank Gold ได้นะผม มันก็จะได้รับเจ้าตัวปืนก๊อกทองนะ เพราะว่า มันจะแจกนั่นเองนะผม ใครที่เล่นโหมด ซี วี สี่ แจกอันดับนะครับผม ซึ่งซีซั่นที่แล้วนะครับผม เขาก็จะแจกในส่วนของ Desert ใช่ไหม น่าจะใช่นั่นแหละนะผม เดี๋ยวดู Desert สิ นี่เป็นสี อ้าว ทำไมมันให้โหลดอ่ะ เดี๋ยวทำไมมันให้โหลดของ ทำไมมันให้โหลดของ เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวระหว่างที่รอผมกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับผม เรามาดู คอลเลกชันกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือว่า ท่าทางหาย <laughs> ท่าทางหาย อ้าว อ๋อนี่ไงนี่ไง ทุกคนอยู่นี่นะครับผมเรามาดูกันนะครับว่า จะมีท่าทางใหม่เข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับผม เราเลื่อนมาดูข้างล่างเลยนะฮะ อันนี้คือปกตินะฮะ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้พระเจ้า เฮ้ย เซอร์ไพรส์มากทุกคน เฮ้ย ถ้าคนรวยนี่ว่า เฮ้ย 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 ท่าอะไรวะนี่ พร้อมเปย์ พร้อมเปย์ เฮ้ย อ้าว สำหรับสายรวยเนี่ย คือสำหรับสายเปย์นะ อันนี้อะไร เฮ้ย ปัดฝุ่นนะทุกคน เฮ้ย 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 เซอร์ไพรส์มากทุกคน ขออนุญาตแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกดใหม่นะ เฮ้ย เซอร์ไพรส์มากๆเลยอะทุกคน เออ แบบสุดๆเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูของอื่นๆกันก่อนนะ ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่แล้วนะ โอเค พาหนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ร่มชูชีพ อ่ะทุกคน แล้วก็ตรานะครับผม ตรา ตรา ตราที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงมุมซ้ายนะครับผม ตรงข้างล่างชื่อนะ มันบังแรงใช่ไหม คราวนี้นะผมเราสามารถกดออกได้แล้วนะ นี่เลย มาที่ตรา นี่นะผมเราสามารถกดสวมใส่ไอ้ที่เป็นรูปดาวๆตรงนี้ได้ครับผม มันก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะ กดดู นั่นอีมันก็หายไปแล้ว สุดยอดไปเลยนะครับผมก็เราก็จะมารอ ตัวโหลดใหม่นะครับผม อ่ะ เมื่อกี้ผมลองเรามาดูกันนะผมว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะ มาดูกัน ไม่มีนะ อ่ะ ปกติมากเลยนะ อืม ไม่มีอะไรที่มันพิเศษนะผม เรามาดูท่าทางกันดีกว่า ท่าทาง ท่าทางอยู่ไหนวะ ท่าทาง
Don't worry.
ท่าทาง นี่ท่าทาง มันก็ไม่มีอะไรขายนะฮะ ไม่มีอะไรขายเพิ่มนะครับผม อืม ไม่มีอะไรขายเพิ่มนะ ส่วนของขวัญนะผมก็เป็นแบบเดิมเลย แบบเดิมทุกอย่าง โอเค ทุกคนขออนุญาตดาวน์โหลดไอ้แพ็กเกจนี้ก่อนนะ ผมก็ค่อยมาเจอกันอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะทุกคน เรามาดูสัตว์เลี้ยงดีกว่า เรามาดูคู่หูกันดีกว่านะ ผมที่ผมรีวิวไปนะ ผมว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่มาไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะผม อ่า สัตว์เลี้ยงใหม่ก็คือเพนกวินนั่นเองนะ ผมจะ drop จะ drop ice wall ให้นะครับผม ถ้าถ้ามันไม่มี ice wall เลยนะ เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ รอให้อันนี้อัปเดตเต็มก่อนเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะ ผมกดเริ่มเกมให้ดูนะ นี่ อ๋อโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้โหลดเสร็จลินที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูกันนะ ว่ามันยังบั๊กอยู่ไหม ก็ยังบั๊กอยู่ดีนะผมก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะผมผมขออนุญาตเล่นเกาะสวรรค์นะผมเพราะว่ามันมาใหม่นั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปเจอที่เกาะสวรรค์เลยนะโอเค ตอนนี้ก็เจอเข้ากับอ่าที่รอเครื่องบินใหม่นั่นเองนะผมก็สวยใช้ได้เลยนะผมก็ภาพก็สวยขึ้นนะประมาณหนึ่งนะผมไอ้ตรงนี้ก็จะมีอะไรเนี่ย มีตราของ FreeFire สองปี เอ้ย จริงด้วยทุกคนวันนี้เป็นเป็นวันครบรอบสามปีนี่หว่า ใช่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 ครบรอบสามปีนะผม ก็นี่เลยนะ ผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เออ ก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะอัพ เฮ้ย อันนี้อะไร เฮ้ยฮันยออ๋อ มันคือไอ้เครื่องแจกนี่เองนะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ทุกคน มันเปลี่ยนให้แล้วนะ อันนี้ก็จะมีเครื่องบินใช่ไหม เก็บก่อน โอ้โห ก็ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษแล้วนะฮะ โอเค ข้างนอกก็เป็นประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในแมปแล้วนะครับผมก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่เลยนะผมในแมปนี้นะ แผนที่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากสักเท่าไหร่นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะผมสำหรับแมปนี้นะแบบนี้แมปแมปนี้นะฮะ แล้วผมขออนุญาตกดออกเลยแล้วกัน โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนอกจากเจ้าสิบขั้นสูงที่จะมาใหม่นั่นเองนะฮะ ก็คือซีซั่นซูชินั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะผมจะอัพคลิป สิบโมงเช้านะผม มันจะมีเจ้าตัว ของมาใหม่นั่นเองนะผมก็คือเจ้า Lucky Royale นะฮะนี่ Lucky Royale แล้วก็ เอ่อ เอ Diamond นี้นะครับผมแล้วก็ปืนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ